โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าและเกษตรมูลค่าสูงอำเภอโพนพิสัย บ้านดงบังหมู่ที่ 6 ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เป็นหมู่บ้านเป้าหมายในการขับเคลื่อนโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอโพนพิสัย มีพื้นที่จำนวน 4,810 ไร่ มีครัวเรือนเกษตรกรจำนวน 219 ครัวเรือน ประชากร 652 คน พื้นที่ทำการเกษตร 2,184 ไร่ จำนวนครัวเรือนเกษตรกร 153 ครัวเรือน มีแหล่งน้ำที่สำคัญคือ ห้วยคำกั้ง กับห้วยบง สินค้าเกษตรที่สำคัญมีข้าว พริก ยางพารา และคัดเลือกสินค้าเป้าหมายคือข้าว ในหมู่บ้านมีการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนอีสานไทยพวน วิสาหกิจชุมชนคนไทยพวน เพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ และสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการทำสุรากลั่นชุมชน ได้มีการจัดเวทีประชาคมเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีผู้เข้าร่วมประชาคมประกอบด้วย คณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ อำเภอโพนพิสัย คณะกรรมการหมู่บ้าน กลุ่มเกษตรกร และสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจอีสานไทยพวน วิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่ได้ดังนี้ จุดแข็ง ดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกข้าว ชุมชนมีความเข้มแข็งสามัคคี มีข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก มีเครื่องจักรเพียงพอสำหรับการผลิตเบื้องต้น รถไถ 80% รถเกี่ยว 5 คัน โรงสีข้าว 1 โรง มีการเปลี่ยนพันธุ์ข้าวทุก 3 ปี จุดอ่อน ขาดโรงสีข้าว ขาดการแปรรูปข้าว เกษตรกรยังขาดความรู้ด้านการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิต ขาดจุดรวบรวมสินค้าข้าว โอกาส ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ ได้รับการสนับสนุนจากเอกชน อุปสรรค ภาวะตลาด ต้นทุนการผลิตสูง ค่าแรง ปุ๋ยเคมี แนวทางการแก้ไขปัญหา 1. ส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ด้านการผลิต การแปรรูป การจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร 2. การสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ให้มีประสิทธิภาพ 3. ส่งเสริมการผลิตที่เป็นมิตรแก่สิ่งแวดล้อม แผนงานโครงการ 1. โครงการการจัดทำฐานข้อมูลเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 2. โครงการถ่ายทอดความรู้การผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง 3. โครงการถ่ายทอดความรู้เรื่องการนำวัสดุเหลือใช้ด้านการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 4. โครงการส่งเสริมการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิต การเก็บเกี่ยวเพื่อลดต้นทุน 5. โครงการส่งเสริมการผลิตแบบแปลงใหญ่ข้าว 6. โครงการส่งเสริมให้มีจุดรวบรวมสินค้าข้าว มีคุณภาพดีเพื่อส่งตรงต่อผู้บริโภค 7. โครงการส่งเสริมให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าว